เมื่อคุณเริ่มย่างก้าวเข้ามา ในธุรกิจขายตรง คุณจะมีอิสระอย่างเต็มที่ เพราะว่าคุณสามารถ เลือกคนที่คุณรัก คุณอยากให้เขา ประสบความสำเร็จ อยากให้เขามีรายได้ มากขึ้น อยากให้เขามีความสุข คุณเลือกได้ค่ะ ว่าคุณ อยากจะร่วมธุรกิจกับใคร คุณเลือกได้ว่าคุณจะเลือกบริษัท ขายตรง อะไร ในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมาย Amway M-Star Giffarine Skyline Unity จำกัด Unicity Marketing คังเซ็นเคน โก ยาสมุนไพรหมอสิงห์ ออริเฟรม คอสเมติก ซูเหลียน เบเทอร์เวย์ ซักเซสมอร์ คุณเลือกได้เลยค่ะ แล้วคุณก็เลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการ ที่คุณต้องการที่จะใช้ คุณเลือกได้ว่าคุณอยากใช้บริการศูนย์สาขาไหนในประเทศไทย อยากใช้ ครีมรองพื้น อยากใช้แป้งพับ อยากกินข้าว แบรนด์ไหน คุณเลือกได้ คุณกำหนดเวลาทำงานของคุณเองได้ อย่างจูนเนี่ย จูนก็กำหนดเลยว่าตื่นนอน แล้วก็ก่อนเข้านอนเนาะ เวลาทำงาน ก็จะใช้เวลาว่างที่มีนี่แหละค่ะ จะทำธุรกิจ ชนิดนี้ แชร์ความรู้ แชร์ ประสบการณ์ที่มีในธุรกิจกิฟฟารีนนี่แหละให้ทุกคนทราบค่ะ แล้วก็ กำหนดสถานที่ทำงานได้ อย่างจูนเนี่ย จูนก็ทำที่บ้านค่ะ ทำในห้องนอนค่ะ ทำ ที่บ้านญาติ ทำบ้านเพื่อน ทำสนามเด็กเล่น ทำสวนสุขภาพ ทำสนามแบด ทำได้ทุกที่ ทุกที่ที่เราอยากจะทำ แล้วที่สำคัญ บริษัทแม่ช่วยลงทุน คิดค้นผลิตภัณฑ์ คิดค้นหาวัตถุดิบที่ดีจากทั่วมุมโลก มารังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ในราคาที่ไม่แพง แต่เป็นวัตถุดิบที่ดี คัดสรรจากทั่วมุมโลก เอามาใส่ในสินค้าให้เราได้ใช้ เขาพัฒนา เขาวิจัย อย่างกิฟฟารีนเนี่ย ศูนย์วิจัยของเขาเนี่ย มีอยู่ที่ ปทุมธานีก็มีนักวิจัยมีเภสัชกรมีหมอมีผู้เชี่ยวชาญ ที่คอยตรวจสอบผลิตภัณฑ์วิจัยผลิตภัณฑ์ มาให้เราได้ใช้ ไปเยี่ยมชมได้โรงงานของเขา ก็มีมูลค่ามากกว่า 7,000 ล้านบาทนะคะ คือมีความน่าเชื่อถืออะ มีโรงงานของตัวเองแล้ว ที่สำคัญนะคะ คือกิฟฟารีนเนี่ย เขาสามารถ ทำให้คนไทยเนี่ยมีรายได้ จำนวนมากเพราะว่า นอกจากเขาจะผลิตสินค้าให้กิฟฟารีน มี คนที่มีรหัสสมาชิกที่อยู่ในบริษัทเนี่ย8ล้านรหัส8ล้านกว่ารหัส คนที่มีรายได้ก็เป็นล้าน จากกิฟฟารีนนะคะเป็นล้านคนนะ กิฟฟารีนรับจ้าง ผลิต วัตถุดิบผลิตบรรจุภัณฑ์ ให้บริษัทให้โรงงาน ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก มากกว่า150โรงงาน150บริษัทนะคะ นี่แหละคือความยิ่งใหญ่แล้วก็ความน่าเชื่อถือของกิฟฟารีน บริษัทแม่เนี่ย จัดซื้อวัตถุดิบต่างๆมาผลิตในโรงงาน เขาจ่ายเงิน ค่าพนักงาน เขาบรรจุหีบห่อเขาทำการตลาดวางแผนการตลาด ให้เรา เขา จัดทำ ระบบจ่ายค่าตอบแทนให้เราอย่างเช่นถ้าเราไปชวนคนมาใช้สินค้าได้เยอะเป็นร้อยเป็นพันคนใช่ไหม เรารู้ไหมว่า เราจะจ่ายเงิน ตอบแทนยังไงคือถ้าเราเข้ามาอยู่ในกิฟฟารีนเนี่ยเรารับค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวค่ะ รับค่าคอมมิชชั่นรับโบนัสพิเศษต่างๆเรา รู้ว่า downline ของเรามีรายได้เท่าไหร่บ้าง แล้วเรา จะได้รับผลตอบแทนจากการแนะนำเท่าไหร่ ในระบบ จะชี้แจงรายได้ทั้งหมดของทั้งเครือข่ายให้เราทราบ เขาจัดทำบัญชีทำงบการเงินให้เราตอบข้อกังขาเรื่องกฎหมายให้เรา ถ้าเราไปขายพวกยาพวกอาหารเสริมอะ ไปขายแบรนด์ที่เราไม่รู้จักแบรนด์ที่ไม่น่าเชื่อถือผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายได้ เพราะว่า บางแบรนด์มันก็ยังไม่ได้มี การอนุญาตต่างๆอย. ฮาลาลหรืออะไรมากมายเนี่ย แต่กิฟฟารีนเราก็มั่นใจเนาะว่าเขา ตรวจสอบมาดีแล้วเพราะว่าบริษัทเขาก็ตั้งมานานแล้วเขาคงไม่ ทำลายชื่อเสียงของตัวเองนะคะ กิฟฟารีนสต็อกสินค้าให้ มีมากกว่า 113 ศูนย์ทั่วประเทศไทย เราไปซื้อของที่ศูนย์ได้เลย แล้วก็เอาไปกระจายให้พ่อแม่พี่น้องของเรา หรือว่าเราอาจจะสั่งออนไลน์ให้บริษัทใหญ่เนี่ยส่งให้ลูกค้าของเราก็ได้ ลูกค้าสั่งของมาเราไม่ต้องไปส่งเอง เปลืองน้ำมันรถใช่ไหมคะ แล้วก็ให้บริษัทใหญ่ส่งให้เราเลย ส่งให้เราแต่เราก็ยังมีรายได้ เรามีอิสรภาพในการบริหารบริษัทลูก ส่วนบริษัทแม่จะช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการตลาด การคิดค้นวัตถุดิบ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ต่างๆ มากกว่า 2,000 รายการในกิฟฟารีนนะคะ เรามีหน้าที่อะไรอ่ะ เราก็แค่ใช้สินค้าค่ะ ง่ายไหมคะ ใช้สินค้าแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆ จากการใช้สินค้าให้คนรอบตัวฟังแล้วก็ชวนเขามาใช้เหมือนเรา เพื่อรับรายได้ คืนเหมือนผู้ถือหุ้นบริษัทสูงสุดมากถึง 45% ใครที่กำลังอยากเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง ลงทุนไม่เยอะความเสี่ยงน้อย ผลตอบแทนสูง บริษัทมีความน่าเชื่อถือมาก ก็ลองเปิดใจศึกษากิฟฟารีนดูนะคะ